ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปรีวิวการใช้งานของ Solar Cell นะครับ ให้ทายครับว่าผมจะรีวิวรุ่นไหนครับ ผมจะรีวิวสปอตไลท์รุ่นนี้ครับรุ่นใหม่ล่าสุด นะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้90 วัตต์นะครับ ส่วนรุ่นต่างๆที่เห็นในหน้าจอนะครับผมก็รีวิวไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ไปรับชมได้ที่ช่อง sompongke STORY V2 นะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับไฟสปอตไลท์รุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะเป็นไฟแบบ มีเลนส์นูนครอบอยู่ตรงไฟ LED 4 ดวงนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูขนาดของ Solar Cell นะครับว่า จะมีขนาดกว้างยาวขนาดไหนนะครับ แผ่น Solar Cell นะครับจะมีขนาด กว้างอยู่ที่ 18 เซนติเมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ 27 เซนติเมตรนะครับ โคมไฟสปอตไลท์มีความกว้าง 17 ความยาว 19 นะครับ วัดให้ดูชัดๆนะครับแบตเตอรี่ก็ประมาณ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้เป็น Solar Cell แบบ 90 วัตต์นะครับ ไฟ Solar Cell นะครับจะมีขาให้ยึดนะครับนี่ครับ ใน Solar Cell ให้มาจะมี รีโมทให้1อันแล้วก็ถ่านนะครับผมถ่านแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ จะมีนะครับน็อต สองให้ขออภัยครับจะมีน็อตให้4ตัวนะครับ2ตัวแรก ให้ยึดตรงนี้นะครับ ให้ยึดตรงนี้เข้ากับเสานะครับ น็อตตัวที่2ให้ยึด2อันนี้เข้ากับเสานะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับเอาใหม่ครับ ในกล่อง จะมีมาให้ก็คือรีโมทนะครับ พร้อมถ่าน 3A นะครับนี่ครับถ่าน 3A ผมแกะใส่เรียบร้อยแล้ว ส่วนน็อตให้มา4ตัวนะครับ1 2 3 4นะครับ2ตัวแรกให้ยึด เดี๋ยวนะฮะขอโฟกัสก่อน2ตัวแรกให้ยึดตรงนี้นะครับ อีก2ตัวหลังนะครับให้ยึด ของแผง Solar Cell นะครับนี่ครับ2ตัวหลัง ส่วนน็อตอีก2ตัว นะครับสีขาวๆนะครับ สีขาวๆ2ตัวนะครับ นะครับให้ยึดเข้ากับแผง Solar Cell นะครับ ให้ยึดตรงนี้นะครับ ให้ยึดใส่ตรงนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวขั้นตอนการประกอบเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค โดยสายที่ให้มาก็ประมาณ5 เมตรนะครับถือว่ายาวมากนะครับนี่ครับ โอเค ต่อไปนะครับเรามารู้จัก กับรีโมทก่อนว่าปุ่มไหนทำอะไรกันบ้างนะครับ ให้ดูกันก่อนนะครับ ปุ่มสีแดงนะครับ ปุ่มสีแดงก็คือปุ่มเช็คสถานะว่า Solar Cell มีแบตหรือเปล่านะครับเดี๋ยวกดให้ดูครับ เห็นไหมฮะกดปุ๊บปุ๊บแสดงว่ามีไฟขึ้นแสดงว่ามีแบตเตอรี่ มีไฟในแบตเตอรี่นะครับ ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่ม on นะครับ ปุ่ม on ลองเปิดดูครับก็คือปุ่มเปิดนะครับนี่ครับ ไฟก็จะเปิดตลอดนะครับ24 ชั่วโมงจนแบตเตอรี่จะหมด ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่ม off ปุ๊บโอเค ส่วน4ปุ่มนะครับเราต้องกดปุ่ม on ก่อนนะครับปุ๊บ ปุ่มนี้ก็คือเป็นปุ่มเพิ่มแสงนะครับ 100% ส่วนปุ่มข้างล่างก็คือปุ่ม ลดแสง 50% นะครับ แสง 50% นะครับ ปุ่มนี้เพิ่มแสง 100% โอเค ส่วนปุ่มลบก็คือปุ่มลดแสงนะครับมี8ระดับกดแช่ไว้ เห็นไหมครับแสงจะหลีลงเรื่อยๆ เหลืออยู่ประมาณนะฮะแสงหลีลงเรื่อยๆแล้วครับ เหลืออยู่ประมาณสัก 30% นะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มบวกเพิ่มแสงนะครับ ก็จะเพิ่มถ้ากดแช่ไว้นะกดแช่ไว้แล้วก็จะเพิ่มขึ้นมา 100% เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าเรากดปุ่มลดแสงไป เหลือ 30% แล้ว เราอยากปรับเราจะมา 100% เรากดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ 100% อันนี้คือสว่าง 50% ถามว่าปุ่ม M คือปุ่มอะไรเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ กดปิดไฟก่อนปุ๊บโอเคปุ่ม M ก็คือตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า เป็นจุดเด่นของโคมไฟรุ่นนี้นะครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูครับ เห็นไหมครับอะไรครับแดงเขียวสลับกัน ปุ่ม M ก็คือเป็นปุ่มกดไฟฉุกเฉินนะครับ เราไปตามถนนรถเสียแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็เอาไว้หลังรถได้คันอื่นก็จะได้เห็นนะครับ Solar Cell รุ่นนี้พิเศษนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเป็นการกด ปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ปุ่ม auto ก็คือปุ่ม auto ก็คือปุ่มที่ว่าถ้ากดปุ๊บโอเค กลางวัน ถ้าแผ่น Solar Cell ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ ไฟจะดับ ถ้าถึงตอนกลางคืน ไฟ Solar Cell ไม่ได้ชาร์จแบตเข้าไม่ได้ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ไฟจะติด ง่ายๆก็คือปุ่ม auto ก็คือกดปุ๊บ กลางวันปิด กลางคืนเปิดนะครับโอเค ส่วนปุ่ม ส่วนปุ่ม 3H 5H 8H ก็เหมือนกับปุ่ม auto ครับแต่ว่า กด 3H ไฟจะติด 3 ชั่วโมง ในเวลากลางคืน ปุ่ม 5H ไฟจะติด 5 ชั่วโมงในเวลากลางคืน ปุ่ม 8H ไฟติด 8 ชั่วโมงในเวลากลางคืน ส่วนปุ่ม auto ไฟจะติดทั้งคืนนะครับ แล้วก็พอสว่างก็จะดับไปนะครับ แบตเตอรี่ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ชาร์จเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองสถานะให้ดูนะครับว่า ไฟจะทำงานยังไงนะครับ ตอนนี้ก็คือ นะครับ ผมต่อสายไฟ <coughs> ขอไปครับ ผมต่อสายแผง Solar Cell เข้ากับ แบตเตอรี่นะครับ แสดงว่าตอนนี้ รับแสง แล้วก็เข้าไปชาร์จแบตเตอรี่ ก็เปรียบเหมือนเวลากลางวันนะครับ ไฟก็จะดับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ผมลองคว่ำให้ดูนะครับ ถ้าผมคว่ำแผงก็คือไฟจะไม่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ก็เปรียบเหมือนเป็นเวลากลางคืนไฟจะดับนะครับ ขออภัยไฟจะติดนะครับ เอ๊ะทำไมไฟไม่ติดครับเอาใหม่ครับ ทดสอบอย่างนี้ไม่ยากครับเอาใหม่ครับอันนี้เป็นเวลากลางวัน ไฟจะติดถ้าเวลากลางคืนก็คือไฟจะไม่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ก็โดยการดึงตัวนี้ออก นี่ฮะไฟก็จะติด ถ้าเราเสียบสาย Solar Cell ก็เปรียบเสมือนเป็นเวลากลางวันนะครับ ไฟก็จะดับ แล้วก็ Solar Cell ก็จะชาร์จเข้าแบตเตอรี่แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืน จะไม่มีแสงมาให้ชาร์จนะครับ ก็โดยการถอดออกแค่นี้ไฟก็จะติดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ รีวิวให้ฟังคร่าวๆแค่นี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อหรือว่าตรวจสอบรายละเอียด สินค้าตรงนี้ ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นราคา รายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องsompong STORY V.2 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ